ภายในโบสถ์กาลหว่าร์วัดแม่พระลูกประคำมีการตกแต่งอย่างวิจิตรงดงาม บริเวณพระแท่นศักดิ์สิทธิ์ด้านในสุดของโบสถ์เหนือพระแท่นประดิษฐานพระรูปจำลองของแม่พระและพระกุมารตามแบบพระแม่ปอมเปอีของอิตาลี ลักษณะแม่พระอุ้มพระกุมารด้วยพระหัตถ์ซ้าย ยื่นสายประคำให้นักบุญดอมินิโกด้วยพระหัตถ์ขวา และพระกุมารยื่นสายประคำให้นักบุญคาทารินา ที่มุกด้านหน้าพระแท่นมีพระแท่นเล็กตั้งไว้ตรงกันในมุกสองด้าน ด้านใต้เป็นพระรูปพระหฤทัยของพระเยซู ด้านเหนือเป็นรูปนักบุญโยเซฟ หน้าพระแท่นทำพิธีประดับรูปนักบุญห้าองค์ ซึ่งเป็นมรณสักขี หมายถึงผู้ที่ยอมสละชีพเพื่อรักษาพระศาสนา กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย